เบลล่าเช็คดวงความรัก 2021 ผลลัพธ์ที่ได้เป็นแบบนี้ซะงั้น เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น ล่าสุดใน IG อินสตาแกรมของเบลล่า เธอได้เล่นฟิลเตอร์ดูดวงในเรื่องความรักปี 2021 ว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งคำตอบออกมาคือ เป็นได้แค่ที่ปรึกษา งานนี้ก็ทำเอาสาวเบลล่านั้นอมยิ้มให้กับดวงความรักที่ได้เล่นเลยล่ะค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามความรักที่พี่เวียร์มอบให้ 8 ปี คงไม่ใช่แค่ที่ปรึกษาแล้วละมั้งคะเนี่ย หวานขนาดนั้นอะเนาะ